สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยค่ะ วันนี้ใครกำลังตามหารถเก๋งซีดานนะคะทุกคน ได้ความหรูหรานะคะได้ความมีมิติอีกขั้นหนึ่งค่ะ ด้วยงบผ่อนไม่ถึง ห้าพัน บาท วันนี้ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว MAZDA สอง ค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า XD นะทุกคนนะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ กับสีแบบ อันนี้มันจะเป็นสีแบบสีเขาเรียกว่าอะไร มันจะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินน้องมันจะเทาก็ไม่เทาน้องเป็นสีของเฉพาะ Mazda นะทุกคนนะ แล้วใครได้คันนี้ไปนะทุกคนก็จะได้ในส่วนของตัวรถนะคะที่เป็นเดิมๆแบบนี้เลยนะ สีเซอร์อะไรคือยังเดิมหมดเลย ไม่มีรอยด่างเลยนะ อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็ สิบห้า เดิมโรงงานมาเลยเนาะ คราวนี้ทุกคนดูรอบคันได้เลย คันนี้สียังสวยอยู่เลยอะ่ะ คือรอบคันคือสีกริบมากนะ เหมาะสำหรับที่ confirm เลยว่ารถมันไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการถอดอะไรเลย แล้วนี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวโมเปิดฝาท้ายให้ดู ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี สิบห้า ของ Mazda นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นซีดานแต่ทุกคนความอเนกประสงค์เขาอยู่ตรงนี้นะ คันนี้นะสามารถที่จะนะคะพับเบาะหลังได้ด้วยนะพอเราเปิดฝากระโปรงหลังใช่ไหมเผื่อบางทีเนี่ยเราต้องการขนของที่มีขนาดยาวคันนี้สามารถทำได้ด้วยนะทุกคนนี่ปุ๊บ นะอ่ะ นี่ดึงแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวโมเปิดให้ดู พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถเปิดได้แบบนี้ อ่าเห็นไหมคะมันมีความอเนกประสงค์ในตัวของมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะสำหรับภายในนะทุกคนก็เดี๋ยวให้ตากล้องมาซูมดูตรงนี้นะคะ ภายในเบาะหลังก็ยังกริบอยู่เลย จริงๆอ่ะมองดูอ่ะไม่รู้ว่าเป็นรถปี สิบห้า เลยนะ เพราะว่าสีรอบคันไม่ได้มีรอยด่าง สีรอบคันไม่ได้มีความซีดความมัวอะไรเลย แล้วก็ไม่มีรอยแกะด้วย แต่ว่าได้ข้างในแล้วก็ข้างนอกที่ใหม่ขนาดนี้ เอาละค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเลยนะ ว่าคันนี้มี option อะไรให้เล่นบ้างนะคะ แล้วก็ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนเข้ามาข้างในเนี่ยเอาจริงไม่คิดว่ารถปี สิบห้า เลยนะ เจ้าของเจ้าของเดิมดูแลดีมาก แล้วคือแบบดูดิเห็นปะมีตัดสีแดง มีเออลายคาร์บงไอลายแคปลงแคปหน้าคาดให้อะไรพวกนี้ จริงๆมันสวยนะ คราวนี้นะคะมาดูเลขไมล์กันเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ รถมีอายุประมาณเกือบ เก้า ปีเนาะ อันนี้ปี สองพัน กว่าๆนะคะ เกือบ เก้า ปีนะทุกคน แต่เลขไมล์แสนแปดใช้ปีละ สองหมื่นนิดๆถือว่าไม่เยอะนะ คือบางคนอาจจะชอบมองว่าหูยรถไม่เยอะ รถไมล์แสนขึ้นคือรถไม่ไม่ใช่ ดูปีรถด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นี่มาดูนี่ ระยะทางครั้งต่อไปที่เข้าศูนย์บริการ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เพราะฉะนั้นคันนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกคน นานๆดีทุกคนจะได้เจอรถที่แบบโอ้ยไมล์แสนแปดแล้วยังเข้าศูนย์อยู่ และสภาพกริบแบบนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสภาพมันถึงดูดีขนาดนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูที่บริเวณห้องเครื่องกันดีกว่านะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ แล้วก็มีชนหนักไหม มีน้ำท่วมไหม ยอดผ่อนเท่าไหร่ โปรโมชั่นนะคะ เท่าไหร่กันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์นะของ MAZDA สอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะทุกคนนะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า แต่จะให้ดูโครงสร้างก่อนนะคะ ว่าโครงสร้างก็จะได้เดิมๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอดนะคะทุกคนคะ แล้วก็ไม่มีรอยเคาะ ไม่มีรอยพ่นนะ สี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนูนนะคะ ความคมยังอยู่ครบแบบนี้เลยค่ะ เรารับประกันด้วยนะว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับประกันไมล์แท้ด้วยและยิ่งไปกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นและกังวลในเรื่องของเครื่องยนต์วันนี้มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้นะคะ ทุกคนค่ะสูงสุดถึง สอง ปีเต็มเลยอะไหล่กว่า สองร้อย รายการนะคะจะมีอะไหล่ศูนย์บริการรองรับลูกค้าอยู่แน่นอนเมื่อได้คันนี้ไปนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับโบได้ออกรถได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ทุกคนออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาย้ำว่าตลอดสัญญานะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะติดตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะรถแบบนี้สภาพแบบนี้ รถมือสองมีคันเดียวเท่านั้นนะถูกใจคันนี้นะอย่ารอช้าโทรมาหาเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ